สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะกลับมาพบกันกับผมและเช่นเคยครับวันนี้มาเจอกับเพื่อนๆในค่ำคืนของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็กลางเดือนแล้วนะฮะทุกคน ขอบคุณหลายๆคนนะครับที่ไปทักทายกันในช่องปุ้ย Story นะครับนี่ก็คือ YouTube อีกหนึ่งช่องของผมนะครับที่ทำไว้ก็จะนำเสนอเรื่องราวของการเดินทางไปนั่นมานี่นะครับเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะครับ ก็ทริปต่อไปเนี่ยตั้งใจว่าจะไปที่ฉะเชิงเทรานะฮะจะเดินสายยาวหน่อยเพราะว่าแถวๆนี้รถมันเยอะนะครับบางทีมันวิ่งได้ไม่เร็วพอแต่ก็ติดที่ฝนนะครับถ้าเกิดว่าฝนมัน ฟ้าฝนไม่เป็นใจก็คงจะงดไปซะก่อนคงจะวิ่งเล่นเที่ยวแถวๆชลบุรีแถวศรีราชากันไปก่อนเนาะฝากไปติดตามกันด้วยครับสำหรับประเด็นของ MotoGP วันนี้จะขอพูดถึงทีม Yamaha ครับจะมาวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องราวที่น่าตามต่อสำหรับสาวกแยมก็ได้ข่าวมาจากไหนอย่างไรถ้าเกิดว่าผมเอามาไม่ครบก็สามารถที่จะเม้นมาคุยเม้นมาแชร์ข้อมูลกันได้เนาะ เอาเริ่มที่ใครก่อนดีนะครับเริ่มที่ท็อปกันก่อนดีกว่ามาเวอริค บีญาเลสนะฮะ ท็อปกันเองก็เป็นหนึ่งในนักแข่งหลายคนนะครับที่ลงไปซ้อมด้วยรถ production นะครับที่สนามคาตาลุญญาเซอร์กิต ก็ถือว่านอกจากท็อปกันแล้วก็จะเห็นจะเป็นอาเร็กลินของ Suzuki นะฮะแล้วก็จะมีแจ็คมิลเลอร์ก็ไปนะครับโพสปาการโรก็ไปรวมทั้งนักแข่งรุ่นเล็กรุ่นกลางในบางคนก็ถือว่าลงไปซ้อมกันนะฮะ <coughs> แล้วท็อปกันก็ออกมาพูดถึงนะครับในประเด็นที่ว่าเอ๊ะเตรียม เนื้อเตรียมตัวไว้อย่างไรบ้างมีแผนหรือเปล่า เขาก็บอกนะครับว่าจริงๆไม่มีแผนการอะไรฮะทุกอย่างมันก็เหมือนหยุดนิ่งไปเลย อนาคตของเขาในปีหน้าเนี่ย เรียกว่าตอนนี้ปากคำของเจ้าตัวเนี่ยออกมาแบบว่าไม่ได้บอกว่าจะไปทางนั้นทางนี้หรือว่าอะไรยังไง เพียงแต่บอกว่าไม่อยากจะคิดไปไกลขนาดนั้น แต่ก็ก็บอกปัดไปว่าทุกอย่างมันมันยังนิ่งอยู่ยังไม่ได้ไปคุยไปอะไรกับใครทั้งนั้นแหละแล้วอีกอย่างเจ้าตัวจะโฟกัสไปที่วันหยุด นะฮะ ขอมีความสุขขอทำวันหยุดให้เต็มที่แล้วก็กับครอบครัว แน่นอนนะครับว่าท็อปกันก็เพิ่งที่จะเป็นคุณพ่อป้ายแดงมาหมาดๆนะครับ เจ้าหนูน้อยลูกชายลูกชายหรือลูกสาวโทษทีนะครับน้องนีน่าใช่ไหม อ่าลูกสาวก็ยังคงอยู่ในช่วงแบบอร์ดอยู่นะครับดังนั้นก็อาจจะ อาจจะมองว่าเอ๊ะตรงนี้น่ะสำคัญกว่าเรื่องอื่นใดหรือเปล่านะครับมันอาจจะเป็นความสุขอีกมุมหนึ่งนะฮะจากการที่ได้อยู่กับครอบครัวได้ดูแลลูกที่บ้านกันไปเขาก็เลยไม่อยากจะไปฟุ้งอะไรมากมายนะครับกับอนาคตการเป็นนักแข่งของเขา แล้วก็พูดถึงอาพิเลียนะครับก็ไม่ได้ไม่ได้กล่าวเลยมากมายเพียงแต่บอกว่าจริงๆอาพิเลียก็ยกระดับขึ้นมาเยอะเพราะว่าจากที่เขาได้เห็นในสนามแข่งจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับนะฮะว่าอาริซิสเอสปาการโรหมายเลขสี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ถือว่าผลงานดีนะครับ เรียกว่ามีโอกาสที่จะลุ้นโพเดียมอยู่มาลองมาล่อแล้วประมาณนั้นล่ะ <coughs> แต่ถ้าพูดถึงในส่วนของความขัดแย้งหรือว่าประเด็นที่ทำไมจะต้องตัดสินใจ แบบแบบนี้นะฮะ บางคนบางท่านอาจจะยังเข้าใจนะครับว่าเอ๊ะท็อปกันกับ Yamaha เนี่ยตกลงว่าใครเป็นคนฉีกสัญญาก่อนบางคนอาจจะเข้าใจว่า Yamaha เขาลอยแพท็อปกันเขาฉีกสัญญาท็อปกันหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เคสนี้เป็นในส่วนของนักแข่งนะฮะที่เขาขอฉีกสัญญาเองครับแล้วต้นสังกัดอย่าง Yamaha ก็เคารพในการตัดสินใจนั้นนะฮะก็จัดการฉีกสัญญาตรงนั้นให้นะฮะ เเขาเท้าความมาว่าอย่างนี้ครับจริงๆแล้วในการทำงานกับ Yamaha เนี่ย มันมันมันอยู่ที่ว่า เขาเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีความสุขกับการขับรถ เอ็ม วัน ไอ้ที่ไม่มีความสุขหรือว่าเกิดความไม่สบายใจเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนว่ามันมาจากไหนอย่างไรกันบ้าง ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นเพราะว่าประเด็นร้อนที่มันเกิดขึ้นในส่วนของการที่ ทีมงานทีมช่างเนี่ยอยากจะให้ท็อปกันเนี่ยเอา setting รถของแฟบคือว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมาใช้มาลองปรับ ก็แน่นอนนะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าผลงานของแฟบมันก็อาจจะดูโดดเด่นกว่าท็อปกัน ก็เลยอาจจะมองว่าเอ๊ะที่มันมีปัญหามันอะไรอยู่แบบนี้เนี่ยลองเอา setting ของอีกคนหนึ่งที่เขาประสบความสำเร็จนั่นนั่นก็คือท็อปกันเนี่ย มาลองใช้ดู คราวนี้มันเลยทำให้ปรี๊ดแตก ทีนี้เดี๋ยวผมวิเคราะห์เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับว่า มันก็น่าเห็นใจท็อปกันในในมุมหนึ่งตรงที่ว่าเขาอาจจะเจอ moment นี้มายาวนานนะครับคือ มาอยู่กับ Yamaha ก็อยู่ในเงาของ Rossi ฮะ ก็เรียกว่าเจ้าตัวก็ออกมาเคยเคยออกมาบอกหลายครั้งนะครับว่าอาจจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะคือไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรเท่าไหร่นักนะในช่วงแรกๆเนี่ยผมจำได้ว่าในการให้ข้อมูลในการเซตรถอะไรต่างๆเนี่ยส่วนมากทาง Yamaha อาจจะโฟกัสไปที่ Rossi ซะมากกว่า ดังนั้นในตอนนี้ Rossi ไม่ได้อยู่นะครับในฐานะที่เขาเป็นพี่ใหญ่เพราะว่าเขาอยู่ก่อนแฟบเนี่ย เขาก็คิดนะฮะคงคงจะคิดแหละว่า คงจะมีโอกาสได้เซตรถเนี่ยตามที่เจ้าตัวต้องการ อย่างอย่างก่อนที่จะเปิดฤดูกาลเนี่ยนะครับในในวันเปิดตัว Yamaha เนี่ยท็อปกันก็เคยเคยพูดนะครับเคยพูดประเด็นนี้ เคยพูดเรื่องของการ setting รถหรือว่าอะไรต่างๆการ พัฒนารถเนี่ยมันมันไม่ได้แบบว่ามาในแนวทางที่ที่เขาอยากให้เป็นสักเท่าไหร่ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นไปในแบบนี้เขาก็เชื่อนะครับว่า ต่อไปนี้เนี่ย น่าจะแบบว่าสบายใจขึ้นก็อาจจะแอบมีดราม่านิดๆนะฮะในในในตอนนั้นเพราะว่าบางคนก็อาจจะมองไปว่าแหม นี่ Rossi เนี่ยไม่อยู่แป๊บเดียวนี่แบบว่าใส่กันแล้วเล่นกันแล้วเหรออะไรทำนองนั้นเนี่ยใช่ไหมตอนนั้น ทีนี้พอมันมันควรจะเป็นไปตามตามแบบนั้นใช่ไหมครับแต่กลายเป็นว่าแฟบก็โชว์ผลงานได้ดี ความจริงแล้วทั้งคู่ก็โชว์ผลงานได้ดีแหละครับในในช่วง สองสามสนามแรกเนี่ยเรียกว่าไม่มีใครที่จะกินใคร แต่หลังจากผ่านสนามที่สองไปเนี่ยนะครับ ฟอร์มของแฟบก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางในขณะที่ท็อปกันก็อาจจะ drop ลงหน่อยนึงนะครับแต่คำว่า drop ลงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอาจจะ drop ลงเยอะนะฮะก็คือยังคงอยู่ในเส้นทางของ top ห้า top หกอยู่ นะฮะตรงตรงตรงนั้นไป แล้วทีนี้ด้วยความที่ Yamaha เองเขาก็อยากจะให้มันดีคู่ไงเขาก็เลยแบบว่า พยายามทุกสิ่งอย่างที่แก้ปัญหาซึ่งหนึ่งในวิธีการแก้ปัญหาก็คือการลอง setting รถที่มันเหมือนกันคือรถของท็อปกันอาจจะมีปัญหาแต่ของแฟบไม่มี Yamaha ก็เลยมองว่าเอาเอาอย่างนี้ลองลองลองใช้ setting ของแฟบดูไหม ซึ่งมันก็เริ่มที่จะเป็นรอยร้าวมาตรงนี้คือเขาพยายามที่จะร้องขอนะครับว่าอยากจะให้แก้ปัญหาให้แต่มันเหมือนว่าทีมงานก็แก้ปัญหาไม่ถูกใจ นี่แหละฮะมันเป็นที่มาของที่เขาบอกว่า มันไม่มีความสนุกในการทำงานในการในการลงไปขับรถ ในส่วนหนึ่งที่เขาไม่ได้พูดก็หมายความว่าอาจจะเป็นเพราะว่า อยากจะได้แบบนี้แต่มันไม่ได้นะครับแล้ว ทีมช่างทีมงานก็ไปยัดเยียดให้อีกแบบนึงเนี่ยนี่นะฮะมันมันถึงได้บอกว่ามันไม่มีความสุข แล้วก็อาจจะปรี๊ดขึ้นมาตรงนึงก็คือตรงที่ว่า อยู่ในซักซัมริงหรือเปล่าครับที่ไปออกสตาร์ท น่าจะรองบ๊วยเท่าที่ผมจำได้นี่น่าจะเป็นการออกสตาร์ทที่ย่ำแย่ที่สุดนะครับในการเป็นนักแข่ง MotoGP ของเขา เลยทำให้ปรี๊ดแตกขึ้นมาในตรงนี้นะครับ แล้วสุดท้ายก็มา ฟางเส้นสุดท้ายก็มาออกตอนที่ว่า ผลงานเจ้าตัวเจ้าตัวเนี่ยถือว่าเป็นเต็งหนึ่งนะครับในอาร์เซนเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่มันกลายเป็นว่า ก็ไปผิดพลาดในการออกสตาร์ทนิดหนึ่งซึ่งความจริงแล้วมันมันก็เป็นเรื่องปกติแหละคือท็อปกันเขาก็ออกสตาร์ทแบบนี้อยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ดีงามแต่อาจจะมาไล่ ไล่แซงไล่อะไรเอาทีหลังอะไรประมาณนั้นอาจจะอาจจะมาดีขึ้นในในช่วงหลังๆ แต่มันกลายเป็นว่าคราวนี้เขาไล่แฟบไม่ทันฮะ อ่าก็เลยกลายเป็นว่าเพื่อนร่วมทีมเนี่ย ก็ซิลแชมป์ไปในที่สุดในขณะที่ตัวเขาก็ได้แค่รองแชมป์ ตรงนี้ก็เลยพอวันต่อมาก็ตัดสินใจเลยฮะประกาศออกมา นั่นก็คือ เป็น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 เรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างตัวเขากับ Yamaha ซึ่งในตรงนี้รายชื่อที่บอกว่าถูกเชื่อมโยงกับอาร์พิเลียเนี่ยแน่นอนนะครับว่า มันคงไม่มีที่อื่นในเชื่อมโยงไงจะว่าไปแล้วเนี่ย เก้าอี้มันเต็มหมดมันมีเหลือแต่เพียงอาร์พิเลียทีมเดียวนะครับที่ยังต้องการอีกคนหนึ่งเพื่อที่ไปขับคู่กับ อาเล็กซิส เอสปาการโร ดังนั้นน่าสนใจนะครับว่าจะกลับคืนไปสู่อดีตเพื่อนร่วมทีมนะฮะสมัยที่อยู่ Suzuki ด้วยกันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันในในตรงนี้นะครับยังไงก็ แต่ในส่วนของอนาคตที่เหลืออีกสิบสนามเนี่ยท็อปกันก็บอกว่า ตอนนี้ก็ปล่อยวางทุกสิ่งอย่างแล้วฮะ คือ Yamaha ต้นสังกัดเขาจะให้ทดสอบทดลองแบบไหนอย่างไรเนี่ยไม่ต่อต้านแล้ว ก็แน่นอนละฮะมันไม่มีผลอะไรแล้ว แล้วเจ้าตัวก็ตอบแบบแมนๆนะครับว่าพร้อมที่จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สูงสุดแก่ทีม พร้อมที่จะทำบทบาทหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ถือว่าอ่ะก็เป็นเป็นมืออาชีพอยู่ แต่ถ้าลองถามทุกคนกลับไปหน่อยนะฮะว่า ถ้าการที่เราบอกลากันตั้งแต่ครึ่งทางเนี่ยนะครับหรือทั้งสิบสนามเนี่ยแล้วเราจะทำงานกันยังไงนะฮะบรรยากาศในในพิทมันจะมันจะเป็นยังไง ผมก็ยังเดาไม่ออกเหมือนกันนะครับ มองดูแล้วมันก็แหมมันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็น่าสนใจนะครับว่าคนที่แคนเซิลสัญญาอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วต้องมาอยู่ต้องมาร่วมกันทำงานร่วมกันอะไรกันอยู่อีกตั้งครึ่งทางน่ะนะฮะสิบสนามเนี่ยมันมันเลยครึ่งทางไปไปเสียด้วยซ้ำเนี่ยมันมันจะออกมาอย่างไรเนาะอาทีนี้มาดูที่แฟบกันบ้างนะครับแฟบก็เรื่องความกดดันที่เจ้าตัวบอกว่ามีความกดดันมากน้อยเพียงใดนะครับว่ากับการที่เข้ามาใน Yamaha แล้วจะเป็นตัวแทนของ Rossi เพราะว่าเก้าอี้ของของของเขาเนี่ยก็คือได้มาจาก Rossi ใช่ไหมล่ะ แล้วสิ่งที่มันเป็นความหวังอันยิ่งใหญ่ของ Yamaha ก็แน่นอนนะว่าฟอร์มอันแข็งแกร่งของแฟบในตอนนี้เนี่ย Yamaha เองเขาก็หวังนะครับว่าจะทำให้ให้ทีมนี้กลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหลังจากที่เงียบหายไปหลายปีฮะ Yamaha ก็คว้าแชมป์ครั้งล่าสุดก็คือในปี สองพันสิบห้า ครับจากฮอเฮ ลอเรนโซ เจ แอล เก้าสิบเก้า ก็แย่งแชมป์ไปจาก Rossi แบบสุดมันนะครับใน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 ปีนั้น หลังจากนั้น สองพันสิบหก เป็นต้นมาเนี่ยจนถึง สองพันสิบเก้า เนี่ย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สี่ ปีรวดนะครับ มาร์ค มาร์เกซ พาเรปโซ Honda กวาดเรียบนะก่อนที่จะมาเปลี่ยนมือไปเป็น Suzuki ในปีที่แล้ว ดังนั้นนี่ก็คือใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดนะครับในรอบหลายปีนะที่ Yamaha จะมาทวงคืนแชมป์โลกได้ แต่แฟบก็บอกว่าความกดดันที่เข้าไปอยู่ใน Yamaha มันมันไม่ได้รู้สึกอะไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นการทำงานไม่ว่าจะเป็นบทบาทหรือว่าอะไรอย่างไรเนี่ยอันนี้เขาค่อนข้างที่จะที่จะนิ่งนิ่งขึ้นมากเขาบอก แต่สิ่งสิ่งเดียวที่มันจะเป็นตัวทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนอาจจะมีน้อยๆบ้างไม่ค่อยสบายใจบ้างก็คือ ความกดดันที่มาจากทางภายนอก โดยเฉพาะในทางสื่อออนไลน์ช่องทางออนไลน์ทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จี ทั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่าแฟนๆ MotoGP เนี่ยเวลารักใคร อันนี้ผมไม่ได้พูดแค่แค่เมืองไทยบ้านเราอย่างเดียวนะคือเอาทั้งโลก เวลารักใครนี่ก็คือจะรักจะเชียร์จะบูชามากนะฮะคนอื่นจะมาแตะไม่ได้ แต่เวลาไม่รักใครไม่ชอบใครไม่พอใจจะไม่พอใจด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใส่ยับเลยฮะ ตรงนี้ก็คือมันเป็นประเด็นที่ทำให้นักแข่งชั้นแนวหน้าหลายๆคนนะครับก็เคยออกมาบอกนะฮะอย่างแจ็คมิลเลอร์เอยนะครับอย่างท็อปกันเอยอย่างโจอันเมียเอยเนี่ยออกมาพูดนะครับว่าโอ้โหมันมันเป็นอะไรที่รุนแรงมากครับกับคอมเมนต์ของชาวเน็ตทั้งหลายเนี่ยบางคนถึงขนาดว่าไม่ไปยุ่งไม่ไปสนใจอะไรทั้งนั้นนะฮะเพราะว่าไม่อยากที่จะรับรู้เรียกว่าพลังงานเชิงลบผลกระทบเชิงลบในแบบนี้เพราะมันเข้ามาเนี่ยมันมีผลกับจิตใจแน่นอนว่าอย่างนั้นนะฮะอ้าวก็เอาใจลุ้นเอาใจเชียร์แฟบนะครับเพราะว่าตอนนี้สภาพร่างกายก็น่าจะสมบูรณ์น่าจะไม่มีอะไรนะฮะไอ้เรื่องของอาร์มปั๊มที่บางคนแอบเป็นห่วงว่าเอ๊ะล่าสุดเนี่ยเหมือนจะเจ็บๆแขนเนี่ยดูๆแล้วเจ้าตัวก็ไม่น่าจะมีอาการนั้นนะฮะก็คงจะเป็นแต่ความนิ่งสมาธิเท่านั้นแหละครับที่จะต้องคงไว้ให้ดีที่สุดในวันที่ยังตัดสินอะไรไม่ได้นะครับว่าเขาจะสามารถคว้าแชมป์โลกได้หรือเปล่าแล้วก็คู่แข่งหลายๆคนก็ฟอร์มเริ่มดีขึ้นมานะครับไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนสองคนนะอย่างน้อยนะครับสี่คนนะที่แฟบจะต้องต่อกรอนด้วยเนี่ยเรียกว่าหนักๆกันทั้งนั้นอ่ะทีนี้มาดูที่ทีมรองบ้างครับทีม เอส อาร์ ที Yamaha ของ วาเลนติโน Rossi นะครับแล้วก็แฟรงกี้ในส่วนของ Rossi เนี่ยตอนนี้ถ้าดูประเมินตามรูปการนะฮะโอกาสที่พ่อหมอจะอำลา เอส อาร์ ที มีสูงมากครับเพราะว่าต่อให้เขาจะอยากแข่งไม่อยากแข่งอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนประมาณว่าคนที่สนับสนุนเขานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเจ้าชายในที่ซาอุหรือจะเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ต่างๆเนี่ยอยากให้เขามาแข่งให้กับทีมใหม่ฮะคือไหนๆก็มีทีมใหม่แล้วอยู่ๆแล้วจะจะยังมาแข่งให้ เอส อาร์ ที อยู่มันก็ไกลๆอยู่ถูกไหมฮะ <laughs> มันก็ดูแปลกๆอยู่คือ วี อาร์ สี่สิบหก เนี่ยไปอยู่อีกทีมนึงแล้วอะไรทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วแต่เจ้าตัว วี อาร์ สี่สิบหก จริงๆเนี่ยไปขับให้ เอส อาร์ ที Yamaha มัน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 ก็ดูทำแม่งทำแม่งยังไงอยู่นะผมเลยขอวิเคราะห์ว่า Rossi ก็น่าจะไปทางนั้นถ้ากรณีที่เขาที่เขาจะลงแข่งต่อแม้ว่าเจ้าตัวอาจจะรีบออกตัวก่อนว่าก็อยากจะพออยากจะพักแล้วเหมือนกันนะฮะอย่างล่าสุดนี้ก็เดินทางท่องเที่ยวกับแฟนสาวนะครับก็ไปกันหลายที่แล้วก็ตากแดดกันผิวแทนมอมแมมกันเลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือเป็นหนึ่งในความสุขของเขานะครับเอ Rossi อาจจะไปมองเรื่องมีเบบีน้อยหรือเปล่านะฮะอาจจะก่อร่างสร้างครอบครัวหรือเปล่า <laughs> นี่นี่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะถึงถึงได้บอกมาว่าปีหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่นะถ้าเกิดจะต้องลงแข่งอีกครั้งเนี่ยแต่ยังไม่ถึงที่สุดครับเพราะว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับถ้าเป็นไปตามที่พ่อหมอแกเคยบอกไว้เนี่ยก็อีกไม่นานนะครับคือพอมาลงแข่งในเนี่ยสนามที่สิบอีกประมาณสักไม่ถึงเดือนเนี่ยพ่อหมอเขาก็จะเรียกว่าชี้แจงให้ดูนะครับว่าเขาจะเอาอย่างไรจะได้สิ้นสุดสักทีไม่ต้องคาดไม่ต้องเดานะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้หรืออย่างไรยังไงก็ตามนะแต่แต่ถ้ามันเป็นในแบบนี้ เอส อาร์ ที ก็เลยมีข่าวลือแทรกออกมาครับสื่อนอกเขาก็เล่นข่าวว่า เอส อาร์ ที อาจจะไปดึงจอห์นนี่นะฮะหรือว่า เจ อาร์ วัน หรือว่าโจนาธานเรียนะครับของคาวาซากิแชมป์โลกหกสมัยซ้อน อ่า มาลงแทนในปีหน้า ซึ่งข่าวลือนี้เอาจริงๆเนี่ยผมก็ถ้าถามส่วนตัวผมผมมองว่ามันน่าจะยากอยู่ครับ จริงอยู่นะว่า จอห์นนี่ไม่มีอะไรที่จะพิสูจน์แล้วล่ะใน World Superbike เนี่ย คือผมมองว่าต่อให้อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าผมว่า จอห์นนี่ก็เปรียบเสมือนมาร์คมาร์เกซเปรียบเสมือน Rossi ฮะใน MotoGP ก็คือไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้ว ต่อให้จากนี้ไปมาร์เกซจะได้แชมป์โลกไหมหรือว่า Rossi จะได้แชมป์โลกหรือเปล่าจะชนะหรือหรือเปล่าเนี่ยมันมันไม่ใช่สิ่งที่ ที่จะบอกว่าอืมมันจะต้องพิสูจน์จะต้องนู่นต้องนั่นต้องนี่อีกมันมันไม่มีแล้วระหว่าง เก้าสิบสาม กับ สี่สิบหก เนี่ย ก็เหมือนกันนะฮะก็คือเหมือน เจ อาร์ วัน เหมือนกัน ต่อให้ปีนี้เขาจะเสียแชมป์หรือจะยังไงก็แล้วแต่ไอ้หกสมัยซ้อนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆฮะดังนั้นเนี่ยผมผมกล้า confirm นะว่าสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมี moment แบบนี้หรอก ดังนั้นมองเลยอายุสามสิบกลางๆนะย่างในตอนนี้ มันไม่มีประโยชน์นะครับที่จะลงมาพิสูจน์อะไรคือถ้าย้อนหลังไปสัก สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย โอเคผมคิดว่ามันน่าจะน่าสนใจฮะ แต่พอมาในในถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ อาจจะยังคงยังคงยากอยู่คิดว่านะ แต่ก็ยังว่านะครับมันนี่อาจจะเป็นแค่ส่วนตัวของผมแต่รายละเอียดข่าวลือเนี่ยมันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันมากกว่านี้ที่ผมหรือว่าที่พวกเรายังไม่ทราบยังไม่รู้ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับคือข่าวลือก็แน่นอนแล้วมันจะต้องมีความจริงปนอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะ แต่ที่แน่ๆนะครับก็คือในส่วนของ แฟรงกี้แฟรงกี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ เอฟ ซี ของแฟรงกี้นะครับที่เราอาจจะไม่ได้เห็นเขาเนี่ย ประมาณสองสนามเป็นอย่างน้อยฮะ เพราะว่าแฟรงกี้ไปผ่าตัดหัวเข่าซ้ายครับที่มันเจ็บเรื้อรัง ตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับแต่การที่ไป ไปพลาดนะครับในการฝึกซ้อมแล้วก็ไปล้มเนี่ยคราวนี้งานเข้าฮะก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องผ่าตัดให้มันเบ็ดเสร็จ อันนี้รัสซันลาซารีนะครับ big boss ของทีมก็ออกมาบอกเองว่า อาจจะให้แฟรงกี้เนี่ยพักยาวนะครับอาจจะมีความเป็นไปได้ว่า เสร็จสิ้นสองสนามที่ออสเตรียเนี่ยอาจจะยังไม่พอฮะอาจจะยังต่อไปที่มิซาโนอีกสนามหนึ่งหรือเปล่า ดังนั้นมันก็ต้องประประเมินไปแต่ถ้าเป็นแผนเขาเนี่ย ก็คือเหมือนว่าถ้าลงไม่ได้ก็คือเขาจะต้องเตรียมแผนเอาไว้ ซึ่งมีข่าวลือนะครับว่าจะดึงคาร์ลคาสโลนะครับลงไป ลงไปแทน ซึ่ง จะว่าไปแล้วรายชื่อของ test rider ของ Yamaha คนนี้นะฮะหลังจากที่มาลง test แค่ครั้งเดียวนะครับนู่นตั้งแต่กาตาร์ต้นฤดูกาลแล้วหายต้อมไปเลยนะครับเข้ากลีบเมฆไปเลยเนี่ย ไม่ได้ข่าวได้ข่าวอีกก็ หลายคนถามหาหลายคนสงสัยนะครับผมก็ พยายามให้ข้อมูลเลยว่าวิธีการทำงานของ Yamaha ก็แปลกๆแบบนี้แหละ ก่อนหน้านี้ที่เจ้าตัวยอมที่จะมาเป็น test rider ให้กับ Yamaha ในเหตุผลหลักๆอย่างหนึ่งก็คือ เขาจะมีโอกาสได้ลง wild card แต่จนแล้วจนรอดนะครับมันไม่ได้ลงสักทีหนึ่ง แต่คราวนี้แหละฮะน่าจะได้ลงว่าอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วแฟรงกี้ก็ไม่ได้ลงนะครับในในสนามที่อาร์เซนล่าสุดเนี่ยแล้วรัสซานลาซารีเองก็อยากจะได้คาร์ลคาสโตรในในตอนนั้นด้วยนะครับมาลงแข่งไม่ใช่กาเรตเกอร์รอฟนะฮะ แต่ Yamaha ไม่ยอมครับ จริงๆ Yamaha ไปจิ้มชื่อเอาทอปรักรอสกาจิโอกลู หมายเลข ห้าสิบสี่ ที่เป็นผู้นำคะแนนสูงสุดใน World Superbike อยู่ตอนนี้ครับ ก็เป็นทีมพาต้า Yamaha นี่แหละมาแต่รัสกาจิโอกลูก็ปฏิเสธโอกาสงามๆ ตรงนี้นะครับ บอกว่าไม่อยากที่จะมาเสียสมาธิไม่อยากที่จะมาโฟกัสการแข่งขันหลายรายการเกินไปขอพุ่งเป้าไปที่ World Superbike อย่างเดียว เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวก็ ทำผลงานได้ดีนะฮะ ก็ขึ้นนำ เจ อาร์ วัน ของคาวาซากิไปเรียบร้อยแล้วในคะแนนสะสม Championship Point ดังนั้นก็เลยส้มเลยมาหล่นที่กาเรตเกอร์รอฟอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เจ้าตัวก็ มาลงแข่งแทนนะครับ เลยทำให้ลาซารี่เองก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบอารมณ์อยู่นิดนึงนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนจิ้มรายชื่อ Yamaha เขาเป็นคนเลือกให้ฮะ ก็ก็น่าน่าเสียดายเหมือนกันนะ คืนไม่เข้าคลายไม่ออกเหมือนกันนะครับสำหรับทีม เอส อาร์ ที นี่หลายครั้งหลายคราวแล้ว แต่คราวนี้ Yamaha น่าจะยอมครับ ในส่วนหนึ่งก็เพราะว่า มันก็ต้องยอมละ คือการที่ test rider มีโอกาสได้ลงแข่งขันจริงเนี่ยฮะ ได้เก็บข้อมูลจริงๆ จากตอนแข่งขันจริงๆ ไม่ใช่แค่การซ้อมการ test ปกติเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะได้ประโยชน์เยอะนะฮะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าพี่หนวดของเราไม่ได้ลงสักสนามเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าแหมนี่หลอกผมมาหรือเปล่าเนี่ยเซ็นผมมาทำอะไรก็ไม่ทราบไม่รู้นี่ <laughs> แกอาจจะน้อยนะฮะ แกยิ่งขี้น้อยใจอยู่นะครับสำหรับคาร์ลคาสโลนะฮะหมายเลขสามสิบห้าเนี่ยอ้าวแซวๆกันเนาะ ก็นี่ก็คือ บทวิเคราะห์นะครับที่เกิดจากประเด็นต่างๆ ที่ผมนำมาเล่านะครับแล้วก็วิเคราะห์ในมุมมองส่วนตัวให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะฮะ จะเป็นอย่างที่พูดที่คาดการไว้หรือเปล่าก็เวลาเท่านั้นนะครับจะเป็นเครื่องพิสูจน์ยังไงก็แล้วแต่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ MotoGP ก็ยังคงเหลือระยะเวลาอีกยาวนานนะครับร่วมสาม สาม สามสัปดาห์กว่านะครับที่จะกลับมาลงสนามอีกครั้งแต่ในสุดสัปดาห์นี้มี เอฟ วัน นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตารางไว้ให้นะครับในพรุ่งนี้สำหรับตารางการแข่งขัน เอฟ วัน แล้วก็สัปดาห์ต่อไปก็จะมี World Superbike นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันในรายการตรงนั้น โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อน รักษาสุขภาพกันด้วยนะทุกคน สวัสดีครับ